มาค่ะพี่น้องเอฟซี สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้วันปีใหม่นะคะพี่น้อง วันสิ้นปีนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะพี่น้อง ให้พี่น้องดูอะไร <laughs> อันนี้คือโชว์พี่น้อง แอปเปิ้ล เอ้ย แอปเปิ้ลว่า อันนี้มะเขือเทศแบบลูกใหญ่มากนะพี่น้อง เอามาต้มยำ ซื้อมาสองลูกนะพี่น้อง สองลูกนี่ 30 บาท โอ้ ลูก 30 บาทนะครับพี่น้อง ลูกเนี่ยลูกใหญ่มากนะ ซื้อมาสองลูกก็เลยมาโชว์ให้พี่น้องดู ดู น่ารักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเอาออกแล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็ทีนี้ให้พี่น้องดูอะไร มีผักนะคะพี่น้อง แล้วก็มีเนี่ย ทูนะคะพี่น้อง ซื้อมา เรามาอุ่นแล้วมาคั่วใหม่นะคะพี่น้อง ที่ว่าอันเนี้ยต้มยำปลาทู อันนี้ทำเองพี่น้อง ซื้อปลาทูมา ซื้อปลาทูมาพี่น้อง แล้วมาต้มยำ อยากกินต้มยำปลาทูพี่น้อง แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปเลยพี่น้อง ประเทศต่างประเทศทานข้าวกันนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรงด้วยทุกคนนะคะพี่น้องเด้อ อากาศเย็นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่น้อง สู้ๆ สู้ไปด้วยกันนะคะพี่น้อง มาทานข้าวกันค่ะ ชิมก่อนนะพี่น้อง แซ่บไหม สุดยอดพี่น้อง ต้มยำปลาทู ต้มแบบบ้านเราอะ ทุบกระเทียม ทุบกระเทียม ทุบเทียม ทุบหอมแดง ทุบอะไร พริกเปลือกนะพี่น้องนี่ มีลูกดงลูกโดดเนี่ยพี่น้อง ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ใส่มะนาวนะพี่น้อง มะขามเปียกใส่ด้วยนิดหน่อย มันจะอร่อยมากนะพี่น้อง มะเขือเทศลูกเมื่อกี้เนี่ย ซื้อมาสองลูกเลยนี่ ใส่พี่น้องดู เนี่ยปลาทูตัวใหญ่นะพี่น้องนี่ ตัวที่เป็นเนื้อๆ ปลาทู อันนี้มันต้องมาทำพวกน้ำยา ทานข้าวเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลาย ผักเขานะพี่น้อง มีถั่วพลู แตงกวา พี่น้องเห็นไหมเนี่ย ผ่าวางเยอะก็ไม่ได้ มันลงโต๊ะมันแคบเนาะ มะระพี่น้องผ่าแล้วมันแก่แล้วเลยผ่าแบบนี้พี่น้องเนี่ย เนี่ยมะเขือพวงพี่น้อง แล้วมะเขือเปราะ แล้วก็ผักกาดขาวพี่น้อง ต้นหอมชอบกินกับน้ำพริกปลาทูอร่อยพี่น้อง ถั่วค่ะพี่น้อง ผักชี มันมีที่วางพี่น้อง ใส่อันอย่างละหน่อยเนาะ นี่ก็เอา เดี๋ยวจะวางน้ำพริกตรงนี้เลยนะพี่น้อง เอาเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องใช้มือเด้อนี่เลยนี้เลยพี่น้องนี่ แจ่วสิโอ้ยมีข้าวเหนียวอร่อยนะพี่น้องไม่ได้ไปซื้อข้าวเหนียวนี่เอาแบบนี้เลย ทานกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะพี่น้องเนาะ ก็ ซดกับต้มปลาทูแล้วพี่น้องเนาะแซ่บหลาย เผ็ดเด้พี่น้อง ซื้อเข้ามานะพริกปลาทูมันแล้วมาคั่วให้มันแห้ง สุดยอดพี่น้อง พี่น้องดูอะไรนี่ ต้นหอมเด้อ เดี๋ยวทำให้ดูนะพี่น้อง ต้นหอมเรา ม้วนนี่พี่น้องม้วนนี่จะชอบกินต้นหอมน้ำพริกปลาทูพี่น้องลองกินดูนะจะเข้ากันมากนะ นี่สี่เด้พี่น้อง ถ้ามีข้าวเหนียวโอ้ยเป็นถูกกันปันอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มีข้าวเจ้าทานไปเถอะ เราไม่ได้ไปซื้อ พี่น้อง แจ่วมีเลยนะคะพี่น้องขอโทษภัยพี่น้องใช้มือดูดูขอโทษภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ถั่วพลู ต้มปลาทูพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย